เข้ามาครับคันนี้ครับไปใหม่สดๆร้อนนะครับเจ๊บาสภาพครับกับรถครอบครัวครับ7ที่นั่งสุดประหยัดนะครับยอดนิยมนะครับกับ ISUZU นะครับ MU-X ครับ 1.9 The Onyx 2 ได้ขับ 2 ครับกับรถปี 2020 คันนี้นะครับมาพร้อมกับงานสีดำเดิมสวยๆครับกระลาครับฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ 13,700 บาทครับรุ่นตัวนี้ครับเป็นของตัว The Onyx แล้วนะครับมาพร้อมกับจานชุดแต่งให้รอบคันแล้วนะครับไฟด้านหน้านะครับเป็นงานโปรเจคเตอร์นะครับหลอดลูกแก้วนะครับมีงาน daytime นะครับของตัว LED นะครับพร้อมกับมาสัตหมอกคู่ล่างครับกระจังด้านหน้าได้งาน black chrome แล้วล้อครับสีปัดเงาครับ 18 นิ้วเอกลักษณ์ของตัว The Onyx ครับมีให้แล้วนะครับได้ยาง Bridgestone นะครับปี 2022 นะครับภายในครับจะได้เป็นงานครับเบาะหนังสีดำคู่มือของการใช้งานครับมีให้ครบนะครับมาพร้อมเลขไมล์เพียงแค่ 40,000 โลเท่านั้นครับหน้าเดิมนะครับท้ายเดิมถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับห้ามพลาดรับชมคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านนะครับที่สนใจรถมือสองคัดเกรดทุกๆท่านนะครับวันนี้กลับมาพบกับช่องศูนย์รวมรถเข้าใหม่กับทางเม้งเพชรยนต์นะครับกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับเราอยู่ที่กำลัง3ของทางสาขา1ครับสำนักงานใหญ่บริษัทเพชรยนต์นะครับที่มีนบุรีนะครับกรุงเทพมหานครนะครับด้านหน้านะครับวันนี้นะครับเรามีรถครับ PPV นะครับ7ที่นั่งครับสุดประหยัดครับยอดนิยมนะครับกับ ISUZU นะครับ MU-X ครับ 1.9 The Onyx ครับ 2 ได้ขับ2ครับรถปี 2020 คันนี้นะครับมาพร้อมกับราคาฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ 13,700 บาทนะครับรุ่นตัวนี้ครับรุ่นของตัว The Onyx ครับพร้อมชุดแต่งให้รอบคันครับออปชั่นจัดเต็มแล้วนะครับมาพร้อมกับงานสีดำโดยสวยๆนะครับไฟด้านหน้าครับรุ่นนี้ครับจะได้เป็นงานไฟเตอร์นะครับหลอดลูกแก้วนะครับมีงาน daytime running light ให้พร้อมนะครับคิ้วงานด้านบนครับจะได้เป็นงานครับของตัว LED นะครับหลอดเรียงนะครับสภาพโคมสวยใสเดิมนะครับคันนี้เข้ามาใหม่ๆนะครับยังไม่ทำการผ่อนสภาพนะครับหมูทำการรีวิวให้ลูกค้าเห็นก่อนนะครับกระจังด้านหน้าของตัวรุ่นนะครับ The Onyx ครับจะได้เป็นงานสีนะครับ black chrome แล้วนะครับออกแบบดีไซน์ออกมาให้ดูดุดันนะครับและพรีเมียมมากขึ้นนะครับไฟฝั่งซ้ายสภาพสวยใสเดิมนะครับไม่มีรอยแตกหรือรอยร้าวนะครับมาพร้อมกับงานไฟตัดหมอกคู่ล่างครับสกรีนงานด้านล่างนะครับเป็นงานสี piano black ครับมาพร้อมงานเลขทะเบียนของตัว1ขอไข่ครับคอระฆัง 4856 ของกรุงเทพมหานครนะครับให้ดูเด่นสำคัญของตัวงานฝากระโปรงด้านหน้านะครับทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวาสภาพเดิมนะครับอาจจะมีรอยขนแมวเล็กน้อยนะครับผมทำการเก็บขัดริ้วรอยรายละเอียดงาน refurb ภายในนะครับและล้างห้องเครื่องให้ลูกค้าก่อนส่งมอบนะครับ บริษัทเพชรยนต์ของเรานะครับเปิดมา 24 ปีนะครับเรามีทีมงานนะครับจัดซื้อนะครับที่มีชำนาญการครับประสบการณ์มากกว่า 24 ปี ในการจัดสรรหานะครับรถคุณภาพเกรด A เข้ามานะครับถ้าลูกค้ารู้สึกไม่สบายใจนะครับเรามีบริษัทชิคครับมาตรฐานของตัวเยอรมันนะครับเข้ามาตรวจสอบให้อีก 274 จุดครับลูกค้าสบายใจได้ครับเชื่อใจได้ที่สุดกระทางครับบริษัทเพชรยนต์นะครับต่อมานะครับในส่วนของตัวเครื่องยนต์คันนี้ครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 1.9 ครับสุดประหยัดครับของตัว DI ครับ Blue Power นะครับยอดนิยมอยู่แล้วนะครับมาพร้อมกับงานด้านข้างครับตัดด้วยงานคิ้วโบกซุ้มล้อพลาสติกสีดำด้านนะครับ ในส่วนของตัวแรกของตัว The Onyx ครับจะได้เป็นงานแม็กครับสีปัดเงานะครับ ด้านในเป็นงานสีดำนะครับ 18 นิ้วเดิมนะครับจากโรงงานมาพร้อมกับระบบของตัวเบรกทั้ง 4 ล้อนะครับระบบของตัวเบรก ABS ครับ EBD นะครับ TSC นะครับควบคุมการทรงตัวคันนี้มีมาให้ครบจบแล้วนะครับในส่วนของตัวยางครับได้ยางเป็นปี 2022 ของตัว Bridgestone แล้วนะครับซีรีส์ยาง 255 นะครับความหนา 60 เป็นยางรัศมีของตัวยาง R18 ให้ดูสภาพหน้ายางก่อนนะครับสภาพหน้ายางเดิมนะครับไม่มีรอยแตกนะครับหรือรอยร้าวความลึกของตัวดอกยางนะครับยังสามารถใช้งานได้อยู่ยาวเลยนะครับผมให้ดูโครงสร้างของตัวงานโช้คด้านหน้านะครับโช้คแห้งเดิมนะครับไม่มีรอยแกะของตัวหัวน็อตหรือการขยับนะครับมาร์คสีแต้มสีของตัวงานโช้คสภาพเดิมซุ้มล้อพลาสติกนะครับการยึดติดของตัวหมวดพลาสติกยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ อาจจะมีคราบเศษฝุ่นเล็กน้อยนะครับคันนี้เพิ่งเข้ามานะครับผมมาทำการรีวิวให้ลูกค้าเห็นนะครับรายละเอียดต่างๆของตัวรถคันนี้ก่อนนะครับด้านข้างนะครับสภาพเดิมสวยนะครับงาน body นะครับบางๆนะครับเดิมๆกระจกแท้เดิมนะครับจากโรงงานภาษีพรบเราดูแลต่อให้ถึงปีหน้าคันนี้จะหมดวันที่ 13 กรกฎาคม 2568 นะครับกระจกข้างเป็นงานสีเดียวกับตัวรถครับด้านหน้าเป็นงานพลาสติกสีดำนะครับมาพร้อมกระจกพับไฟฟ้านะครับมีไฟเลี้ยวให้พร้อมแล้วนะครับระบบของตัวนะครับด้ามจับงานประตูนะครับเป็นด้ามจับงานโครเมียมให้แล้วนะครับกระจกแท้เดิมนะครับจากโรงงานมาพร้อมกับงานลูกแหลกหลังคานะครับกรณีที่ต้องการนะครับติดตั้งงานแหลกหลังคาเพิ่มเติมนะครับคันนี้มีมาให้ครบจบแล้วนะครับ งานด้านข้างทั้งสองฝั่งนะครับคันนี้มีมาให้แล้วนะครับไม่มีรอยแตกหรือรอยหักหรือรอยร้าวนะครับต่อมานะครับถ้าลูกค้าท่านใดนะครับดูโครงสร้างของตัวรถมือสองไม่เป็นนะครับผมจะแกะให้ดูละเอียดเลยนะครับหนึ่งปัจจัยหลักของการดูรถของตัวมือสองนะครับหนึ่งให้ดูรอยสปอตเป็นอาร์คนะครับผมการแกะให้ดูละเอียดเลยเหมือนลูกค้ามารับชมเองที่ทางบริษัทเพชรยนต์นะครับรอยสปอตเป็นอาร์คครับต้องกลมเดิมเรียงตัวนะครับไม่มีรอยครับการเคาะนะครับหรือการชนโครงสร้างของตัวงานด้านข้างทางด้านบน และก็งานของตัวงานด้านข้างนะครับทำการแกะให้ดูนะครับสภาพของตัวรอยสปอตเป็นอาร์คนะครับไล่เรียงไปเลยนะครับงานเสาบีนะครับให้ดู หัวน็อตไม่มีการแกะนะครับ ด้านบนและการงานด้านล่างนะครับสติ๊กเกอร์ทุกอย่างต้องอยู่ครบนะครับคู่นี้คันนี้คู่มือของการใช้งานนะครับมีให้ครบแล้วนะครับเลขไมล์น้อยมากๆครับอยู่เพียงแค่ 40,000 โลเท่านั้นนะครับรถปี 2020 เฉลี่ยใช้งานเพียงแค่ 10,000 กิโลต่อปีเท่านั้นนะครับกับราคาออกใหม่ไปเนี่ยคันนี้ครับอยู่ที่ 1,364,000 บาทครับวันนี้เพชรยนต์เราขายเพียงแค่ 819,000 บาทครับฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ 13,000 ครับ700 บาทเท่านั้นนะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจครับสามารถเข้าดูรถและทดลองขับได้เลยนะครับที่บริษัทเพชรยนต์หรือสามารถโทรมาสอบถามนะครับรายละเอียดของตัวรถครับหรือไฟแนนซ์กับทางผมได้เลยนะครับเสี่ยเมงที่เบอร์ 064 ครับ 146 6023 ครับเบอร์โทรนี้ add ไลน์หาผมได้เลยนะครับให้ดูโครงสร้างต่อมาปัจจัยหลักของดูครับแผงประตูหัวน็อตมาร์คสีแต้มสีนะครับอยู่ครบไม่มีรอยการแกะหรือการขยับนะครับหัวน็อตภายใน นะครับไม่มีการแกะนะครับหรือรอยถอดนะครับแผงประตูสภาพเดิมสวยนะครับวัสดุของตัว soft touch ที่เป็นงานหนังหุ้มมีให้ตัดด้วยงานตะเข็บงานได้นะครับสีขาวนะครับตัดด้วยทีมงานนะครับสี piano black เงานะครับรับจับงานเป็นโครเมียมพอระบบของตัว central lock ให้แล้วนะครับผมไล่งานตะเข็บซิลิโคนด้านข้างให้ดูนะครับงานตะเข็บซิลิโคนสภาพเดิมทุกอย่างขอบประตูนะครับไม่มีรอยฉีกขาดนะครับหรือรอยเปื่อยรอยสปายเป็นอาร์คนะครับสภาพเดิมสวยเลยนะครับน่าใช้งานมากๆกับรถครับ PPV 7 ที่นั่งครับรุ่นยอดนิยมสุดประหยัดครับกับเจ้า ISUZU MU-X 1.9 The Onyx ครับคุยได้ครับ2รถปี 2020 คันนี้ครับราคาฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ 13,700 บาทเท่านั้นนะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจครับสามารถเข้าดูรถและทดลองขับได้เลยนะครับที่บริษัทเพชรยนต์นะครับหรือสามารถโทรมาสอบถามนะครับรายละเอียดของตัวรถครับหรือไฟแนนซ์กับทางผมได้เลยนะครับเซลเม้งที่เบอร์ 064-146-6023 ครับเบอร์โทรนี้ครับแอดไลน์นะครับทักเข้ามานะครับสอบถามในส่วนของตัวไฟแนนซ์หรือรายละเอียดของตัวรถเบื้องต้นก่อนได้ครับต่อมานะครับในส่วนตรงงานแม็กด้านหลังให้ดูนะครับสภาพแม็กสวยนะครับไม่มีรอยฟุตบาท ยางและยาง Bridgestone ปี 2022 นะครับระบบเบรกดิสทั้ง 4 ล้อนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบของตัว ESC นะครับ ระบบของตัวครับ EBD ED ครับควบคุมการทรงตัวของตัวงานช่วงล่างคันนี้มีไม่ให้ครบจบแล้วนะครับ ให้ดูงานคัสซีและโครงสร้างนะครับสภาพเดิมสวยนะครับซุ้มล้อนะครับไม่มีรอยแตกนะครับริ้วรอยของตัวงานบอดี้ด้านหลังนะครับสภาพอาจจะมีความขนแม่เล็กน้อยนะครับแต่งานโครงสร้างของเรารับประกันโครงสร้างนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเรื่องของล้อไม่มีชุดสูญหายแน่นอนนะครับต่อมาผมให้ดูงานโครงสร้างของตัวงานด้านหลังนะครับโครงสร้างรอยสวัสดเป็นอาร์คนะครับด้านหลัง ผมไล่ให้ดูละเอียดเลยนะครับ สภาพเดิมนะครับสวยเลยนะครับด้านบนนะครับงานด้านข้าง ไล่งานสปอตเป็นอาร์คนะครับสภาพเดิมงานเสาซี นะครับเดิมนะครับหัวน็อต ไม่มีรอยการแกะหรือรอยขยับนะครับ งานวัสดุของตัวงานด้านข้างนะครับด้านบนจะตัดด้วยงานนะครับสีเบจนะครับ แล้ววัสดุของตัวหนังนะครับเดิมๆพรีเมียมนะครับเป็นงานวัสดุหนังพรีเมียมแล้วนะครับตัดด้วยงานสี piano black เงาสีดำด้ามจับงานโครเมียมนะครับแล้วก็ให้ดูงานนะครับของตัวแผงประตูด้านข้าง ไล่เลยนะครับรอยลูกยางเดิมนะครับทุกอย่างเหมือนเดิมรอยซิลิโคนเดิมนะครับ เดี๋ยวต่อมาให้ดูงานด้านหลังนะครับ ในส่วนของตรงงานด้านหลังคันนี้นะครับจะได้งานเป็นงานไฟแท้แท้เดิม นะครับจากศูนย์นะครับเป็นงานไฟ LED นะครับตรงนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับโลโก้หรือแบบของตัว ISUZU นะครับคันนี้มีให้แล้วนะครับมาพร้อมกับโลโก้ของตัว MU-X แล้วนะครับงานด้านท้ายมีงานไฟทับทิมให้ทั้ง 2 จุดนะครับด้านบนเป็นงานสปอยเลอร์พร้อมกับงานเสาสัญญาณ shark fin ให้แล้วนะครับไฟท้ายเบรกด้วย3ดูด้านหลังของตัวงานกระจกนะครับ ในส่วนตัวคันนี้นะครับมีระบบของตัวควบคุมการทรงตัวของระบบ ESC ให้พร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวผมให้ดูงานโครงสร้างของตัวงานด้านท้ายมาพร้อมกับงานกล้องมองหลังครับมีให้แล้วนะครับคันนี้นะครับ ต่อมาให้ดูงานช่วงล่างก่อนนะครับขออนุญาตให้ดูงานช่วงล่าง ล้ออะไหล่มีให้ครบครับแหนบเดิมนะครับโช้คเดิมนะครับไม่มีรอยถลอกนะครับรู้เลยนะครับว่ารถคันนี้ไม่มีการนะครับวิ่งในทางลูกรัง หรือการวิ่งบนทุกของหนักนะครับดูได้จากดีเทลของตรงงานช่วงล่าง นะครับว่าสภาพเดิมไม่มีสะเก็ดหินหรือรอยสีถลอกของตรงงานช่วงล่างเลยนะครับโครงสร้างของตัวงานฝาหลังนะครับปัจจัยหลักๆของตัวการดูรถนะครับหน้าเดิมนะครับท้ายเดิมไหมนะครับ รอยหัวน็อตนะครับไม่มีการแกะนะครับ ผมบอกเลยนะครับถ้าแกะมีแกะไม่มีแกะคือไม่มีนะครับนี่เหรียญสังคมสภาพเดิมนะครับไล่เลยทั้งฝั่งขวาและก็งานฝั่งซ้ายนะครับร่องรอยสปอตเป็นอาร์ค นะครับเดิมกระบอกโช้คเดิมนะครับผมไล่ให้ดูตะเข็บของตรงงานด้านข้างไฟท้ายแท้เดิมโรงงาน นะครับงานด้านท้ายไล่ตะเข็บซิลิโคนให้ดูนะครับ ยาวๆเลยนะครับไม่มีริ้วรอยของการชนโครงสร้างนะครับ ไล่มาหัวน็อตนะครับเดิมๆห้องโดยสารด้านหลังนะครับคันนี้ครับถือโจทย์ของการใช้งานนะครับในการนั่งนะครับ7คนนะครับ6-7 คนขึ้นไปนะครับหรือการขนของสัมภาระเพิ่มเติมนะครับกล่องใส่ของคันนี้มีให้แล้วนะครับด้านหลังด้านท้ายนะครับแล้วก็ชุดประแจแม่แรงนะครับคันนี้มีให้แล้วนะครับที่แขวนของมีให้มีพอร์ตของ Power ครับไว้ใช้งานให้อีก1พอร์ตครับขนาด120 วัตต์นะครับ12 โวลต์ของตัวไฟ DC ให้แล้วนะครับเบาะสามารถทำการพับลงได้ทั้ง2ฝั่งแล้วนะครับเจ้ารุ่นนี้นะครับ จะพับระนาบเรียบลงไปครับไม่ว่าจะเป็นของตรงงานแถว2ด้วยนะครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวผมให้ดูงานฝั่งขวานะครับ ให้ดูงาน headroom นะครับไฟคอนโซลนะครับคันนี้ด้านหลังเขามีให้แล้วนะครับ งานฝั่งขวานะครับสภาพเดิมดูดีสวยถือว่าดูดีเลยนะครับคันนี้นะครับสภาพแม็กเดิมไม่มีรอยฟุตบาทนะครับ โช้คเดิมนะครับแล้วก็ราคาซีโครงสร้างสภาพเดิมนะครับเดี๋ยวผมให้ดูในส่วนของโครงสร้าง รอย swipe arc ด้านหลังฝั่งขวานะครับรอย swipe arc ไล่นะครับกลมเรียงเดิมนะครับ ไม่มีริ้วรอยของการชนโครงสร้างนะครับ ด้านข้าง ผมไล่ให้ดูนะครับรอย swipe arc สภาพเดิม ส่วนของตรงงานเบาะแถว2นะครับสามารถทำการนะครับพับขึ้นไปได้นะครับหรือพับหน้าราบเรียบลงไปนะครับหรือสามารถทำการปรับพับเบาะขึ้นได้90 องศานะครับเดี๋ยวผมทำการนั่งให้ดูในส่วนของตรงงานเบาะนะครับแถว3ว่านั่งสบายไหมนะครับ ขออนุญาตนะครับ ในส่วนของตรงงานเบาะนะครับ ด้านหลังถือว่าหรือพื้นที่ใช้สอยกว้างเลยนะครับมีหน้าจอนะครับขนาด7นิ้วไว้ใช้งานให้เรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมกับแอร์สามารถปรับระดับของตัว manual นะครับไฟคอนโซล นะครับมีให้2จุดแล้ว กับคันนี้นะครับแอร์คอนโซลลำโพงนะครับมีให้ครับถึง8จุดเลยนะครับรอบคันระบบของตัวความปลอดภัยนะครับแอร์แบ็กมีให้ถึง4จุดเลยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตทำการนั่งให้ดูในส่วนตัวงานเบาะของตัวแถวที่2ก่อนนะครับ ในส่วนของตัวงานนะครับเบาะนะครับที่พักแขนเจ้าคันนี้เขามีมาให้แล้วนะครับ ที่พักแขนนะครับตรงกลาง มีช่องใส่ไว้ที่วางขวดน้ำแก้วน้ำนะครับงานแถว2ถือว่านั่งสบายครับสามารถปรับเอนระเบาะได้1ระดับ นะครับกระเป๋าจิงโจ้มีให้2ฝั่งแล้วมาพร้อมกับพอร์ตของ USB ขนาด 1 แอมป์ด้านบนนะครับด้านล่างเป็น 2 แอมป์มีไฟของตัว AC 220 โวลต์นะครับ150 วัตต์ไว้ใช้งานให้เรียบร้อยแล้วนะครับหน้าจอสามารถปรับแอร์ด้ามจับบุคคลขึ้นนะครับมีให้แล้วนะครับ ต่อมาเดี๋ยวผมไล่ให้ดู แผงประตูด้านหน้านะครับ สภาพ body บางๆกุญแจ keyless มีให้นะครับระบบของตัว Smart Entry มีให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สภาพแม็กของตัวด้านหน้านะครับ ไม่มีปีรอยฟุตบาทนะครับ โช้คเดิม mark สีแต้มสีนะครับ สภาพเดิมสวยเลยนะครับ ซุ้มล้อพลาสติกสภาพเดิมนะครับกับราคาฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนเพียงแค่ 13,700 บาทครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจครับ สามารถเข้ามาดูรถและทดลองขับได้เลยครับที่บริษัทเพชรยนต์หรือสามารถโทรมาสอบถามนะรายละเอียดของตัวรถหรือไฟแนนซ์ทางผมได้เลยครับเซลเม้งที่เบอร์ 064-146-6023 ครับ add ไลน์ครับเบอร์โทรนี้มาได้เลยนะครับแผงประตูด้านหน้านะครับให้ดูนะครับวัสดุด้านข้างนะครับ สภาพเดิม สวยนะครับ ไม่มีรอยถลอกนะครับ กระจกเลื่อนลงนะครับ เป็นอัตโนมัติบานคนขับระบบ center lock มีให้แล้วนะครับ ที่วางขวดน้ำแก้วน้ำลำโพงมีให้โครงสร้าง หัวน็อตนะครับ mark สีแต้มสี สภาพเดิมสวยนะครับ ให้ดูรอยโครงสร้างรอยสไปร์นักผมไล่ให้ดูนะครับกลมเรียงเดิม แล้วก็งานเสาบีหัวน็อตไม่มีการขยับนะครับด้านบน และด้านล่างสติ๊กเกอร์ของการเติมลมยางนะครับ มีให้แล้วนะครับเบาะปรับไฟฟ้าของคนขับพับโพทิศทางนะครับ อาจจะมีริ้วรอยของตรงงานเบาะหนังนะครับคันนี้ขึ้นเข้ามาใหม่ๆนะครับ ยังไม่ปรับสภาพเดี๋ยวผมทำการเก็บรายละเอียดของตรงงานให้ลูกค้านะครับ ก่อนส่งมอบนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับทำการสตาร์ทให้ดูเครื่องยนต์คันนี้ก่อนนะครับ1 2 3นะครับ หน้าปัดไมล์นะครับ ออกแบบดีไซน์มาด้วยงานดิจิตอลเรียบร้อยแล้วครับ ตรงกลางนะครับ ฝั่งซ้ายเป็นวัดรอบตรงขวาเป็นความเร็วนะครับ หน้าจอตรงกลางเป็นดิจิตอลนะครับบอกอุณหภูมิของตัวห้องเครื่อง และก็ปริมาณของน้ำมันนะครับ เลขไมล์ครับ 46,000ครับ533กิโลนะครับ รถปี 2020 4 ปีใช้งานเพียงแค่ 10,000 กิโลต่อปีเท่านั้นนะครับ ถือว่าน้อยมากๆครับกับรถ segment นี้นะครับกับราคาฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ 13,700 บาทนะครับ กับเจ้า ISUZU MU-X ครับ The Onyx ครับ 2WD ขับ 2 คันนี้นะครับกับรถปี 2020 กับราคาคันนี้ครับ อยู่ที่ 819,000 บาท ราคาหายไปจากป้ายแดงครับคันนี้นะครับ ถึง 500,000 บาทเลยนะครับ ที่วางขวดน้ำแก้วน้ำด้านข้างมีให้ระบบของตัว traction control นะครับ มีให้การเลื่อนถลายนะครับ พื้นที่ลาดชัน เจ้าคันนี้มีให้แล้วกระจกพับไฟฟ้าปรับเลนกระจกได้มาพร้อมระบบของตัว auto start stop นะครับ ที่ใส่เหรียญนะครับ ด้านล่างมีให้นะครับ ฝาเปิดกระโปรงหน้านะครับ ฝาเปิดถังน้ำมันนะครับ มีให้แล้ว คอนโซลด้านหน้านะครับสะอาดสะอาดเลยนะครับคันนี้ครับทำการรอ QC ตรวจเช็คคันเข้าใหม่อยู่นะครับคันนี้นะครับผมทำการรีวิวให้ลูกค้าเห็นก่อนนะครับ ที่ใส่ของช่องด้านหน้ามีให้นะครับ หน้าจอขนาด 7 นิ้ว พร้อมของตัวระบบ Navigator เชื่อมต่อบลูทูธนะครับ รับสายวางสายนะครับพวงมาลัย multifunction หุ้มหนัง สภาพเดิมสวยเลยนะครับ ฝั่งขวาเช็ค onboard ของตัวหน้าจอนะครับ ไฟหน้านะครับ เป็น manual ปกตินะครับ ไฟตัดหมอกเขามีมาให้แล้วนะครับ ที่ปัดน้ำฝนฝั่งซ้ายนะครับ ระบบของตัวครับเครื่องเล่นเป็นเครื่องเล่นของตัวแผ่น CD DVD พร้อมระบบของตัวแอร์ที่เป็น auto ให้เรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้นะครับ Power มีให้ครับ USB นะครับมีเอาคันนี้มีให้แล้ว AUX มีให้แล้ว มาพร้อมระบบของตัวเกียร์อัตโนมัติที่เป็น Sequential Shift 6 Speed ครับมีปุ่มของตัว Shift Lock ให้พร้อมนะครับ ด้านล่างตัดด้วยงานสี piano black ครับเงาสวยๆครับขอบงานเป็นงานสีโครเมียมตัดออกมาให้ดูพรีเมียมและล้ำสมัยมากขึ้นนะครับ ที่วางขวดน้ำแก้วน้ำนะครับเบรกมือนะครับ manual ใช้งานง่ายๆ คู่มือคันนี้มีมาให้ครบจุดการเข้าศูนย์ประกันนะครับคันนี้มีมาให้แล้วนะครับ คอนโซลด้านหน้านะครับมี power ให้1 port นะครับเกียร์ลิ้นชักด้านล่างมีมาให้แล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวด้ามจับบุคคลขึ้นมีให้แล้วนะครับ แผงบังแดดนะครับ กระจกมีให้เรียบร้อยนะครับ ที่ใส่แว่นตาไฟคอนโซลด้านหน้านะครับ เป็นงานไฟหลอดไส้ปกตินะครับ สีส้มนะครับ แล้วก็บานบุคคลที่ขับนะครับ ไม่มีกระจกให้นะครับ กระจกตัดแสงเป็นออโต้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้นะครับ ที่พักแขนนะครับ เป็นงานวัสดุหนังนะครับ ภายในนะครับข้างขวางเลยนะครับ ทุกอาชีพของลูกค้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นครับข้าราชการพนักงานบริษัทครับรัฐวิสาหกิจครับอาชีพทั่วไปครับสามารถออกรถได้ทุกอาชีพครับดอกเบี้ยของเรานะครับ เป็นเกรดที่เลือกใหญ่ที่สุดแล้วนะครับ ดอกเบี้ยของเราเริ่มต้นนะครับตาอยู่ที่ 2.39 นะครับ สามารถผ่อนได้สูงสุดครับ 7 ปี 14 2 7 ปีครับโทษทีครับ 7 ปีไป 14 งวดครับคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ 13,700 บาทครับ กับเจ้า ISUZU MU-X Onyx ครับ 2 Drive ขับ 2กับรถปี 2019 นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์ของตัวห้องเครื่องด้านหน้าด้วยกันครับ เครื่องยนต์นะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ที่สุดประหยัดอยู่แล้วของตัวเจ้า DDI Power 1.9 นะครับ 150 แรงม้านะครับ 350 นิวตันเมตรนะครับปัจจัยหลักของการดูเครื่องยนต์นะครับ1นะครับดูว่าเครื่องยนต์รอบเครื่องเดินนิ่งไหมนะครับ ฝาครอบเครื่อง นะครับ มีครบไหมมีรอยซึมรั่วของตัวน้ำมันเครื่องไหมมาร์คสีแต้มสีนะครับของตัวเครื่องยนต์สภาพเดิม นะครับ ไม่มีรอยซึมรั่วนะครับ คันนี้ยังไม่ทำการปรับสภาพนะครับเราทำการรีวิวให้ลูกค้าเห็นก่อนนะครับ งานฝากระโปรงดูนะครับ ไม่มีการแกะหรือการถอดนะครับ ถ้ามีการแกะหรือการถอดสันนิษฐานก่อนเลยว่ารถคันนี้มีการชนโครงสร้างมาไหมนะครับ ให้ดูงานแก้มฝั่งด้านซ้ายด้านใน สภาพเดิมนะครับ แก้มเดิมหัวน็อตนะครับ ด้านข้างเดิมไล่มายาวเลยนะครับ แก้มงานฝั่งซ้ายหัวน็อตเดิมๆนะครับรูเจาะเดิม nameplate ครบนะครับคานด้านหน้า นะครับ สภาพเดิมนะครับ ไม่มีการชนครับ งานฝั่งขวาผมไล่ให้ดูเลยครับ แบบละเอียดเลยนะครับ แก้มงานนะครับหัวน็อตไม่มีรอยขยับหรือการแกะนะครับ ลายตะเข็บซีโคด้านข้างนะครับ มาเลยนะครับ รูเจาะเดิมๆงานตะเข็บซิลิโคนนะครับเดิมๆ ตะเข็บซิลิโคนเดิมครับ เดี๋ยวก่อนส่งมอบนะครับ ผมทำการชำระล้างเครื่องยนต์นะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวนะครับตรวจสอบแบตเตอรี่ครับเช็คระบบเครื่องยนต์ไฟฟ้าและก็แบตเตอรี่ให้ลูกค้านะครับ ก่อนส่งมอบนะครับ เรามี warranty นะครับดูแลหลังขายนะครับ1เดือนครับ30 วันนะครับเกี่ยวกับระบบของตัวเครื่องยนต์นะครับ ไฟฟ้าแบตเตอรี่ระบบเกียร์ครับถ้าลูกค้ามีปัญหาครับสามารถเข้ามาแก้ไขได้ครับไม่มีค่าใช้จ่ายสิ้นครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจหรือกำลังมองหารถครอบครัวนะครับ7ที่นั่งครับกับเจ้าตัวครับ MU-X 1.9 The Onyx 2 ขับ 2 ครับกับรถปี 2020 คันนี้ครับกับราคาฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ 13,700 บาทครับ สามารถโทรมาสอบถามครับรายละเอียดของตัวรถหรือไฟแนนซ์ทางผมได้เลยนะครับเสี่ยเม้งที่เบอร์ 064-146-6023 เบอร์โทรนี่ครับ add ไลน์หาผมได้เลยนะครับก็จากกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับกดติดตามนะครับเพื่อจะไม่พลาดชมรถสวยๆของช่องทางศูนย์รวมรถเข้าใหม่กับทางเม้งภาพยนตร์คันถัดไปนะครับ วันนี้ครับทางเม้งขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ